สวัสดีครับผม แคมซิ่งเรามาแล้วครับ หมวกบวก 1 มิลเอาสำหรับใส่วีโก้นะครับ น้องๆปั๊มโยงเลยนะครับ ความแรงของน้ำมัน stroke เพิ่มขึ้นได้มาอีก 2 มิล ข้างล่าง 1 มิล ข้างบน 1 มิล รวมแล้วเป็น 2 มิลนะครับ ใครต้องการบอกมาเลย จะเป็นสปริงสูง หรือเป็นสปริงเดิมลองแหวนได้หมดถ้าสดชื่นทักมาครับ บอกเลยวีโก้ตึงๆ แรงดันเปี้ยนะครับ แต่มันต้องอยู่ที่ตัวปั๊มด้วยนะครับ ถ้าจะให้ผมโมก็มาเอามาครับ แล้วก็ test ให้ดูเลยนะครับ นี่ตัวนี้เราจะเป็นสปริงเดิม ตัวนี้เป็นสปริงซิ่งนะครับ ยาวกว่าเห็นไหม ยาวกว่า โดยไม่ต้องลองแหวน ตัวนี้จะลองแหวนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำเอาไว้จำหน่ายนะครับ แล้วใครจะเอาก็ทักมานะครับ มีเรื่อยๆมีเรื่อยๆ ถ้าทางโซนระยองก็ไปหาช่างเจน DIY ได้เลยนะครับ ช่างเจน DIY ทางแถบระยองนะครับ เดี๋ยวผมจะไปบุกรังเขาอยู่ แล้วเขาไม่ให้ผมขี่เรือนะ ผมจะเอาเรือแม่งขึ้นฝั่งเลยแล้วคอยดู โอเค สวัสดีครับผม ถ้ารักก็ทักมาได้น้อง